อ่าดิฉันก็กำลังเตรียมถือฝึก ถือค้อนปอนที่จะทุบนะฮะ ทุบหัวทุบหางแล้วก็เอารถแมคโครมาขวาดเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังจะไปทุบกับหมอปลากำลังหาวันว่างๆกันตอนนี้ก็เลยซ้อมถือค้อนปอนอยู่ที่บ้านนะ ขอเขา ใช้ค้อนปอนดูไปทดสอบกำลังว่าเราจะแบกไหวไหมถือไหวไหมเดี๋ยวจะถ่ายรูปคลิปออกมานะครับ <laughs> รอดูนะครับจะไปทุบกับหมอปลาด้วยครับ
อันนี้ ที่จะได้เข้าไปร่วมกระบวนการนี้บ้าง
ครับก็เดี๋ยวทางรอทางเจ้าหน้าที่หรือเขาเรียกอะไรมันมันต้องมีหมายมันมีใบอนุญาตสามารถที่แต่หลายๆคนบอกว่าคนที่จะทุบควรจะเป็นหมอปลานะที่เขาพูดกันที่เขาแบบหมายความว่าไออย่างเสียงกันหมอปลาเป็นคนบุคคลที่สมควรสมมงด้วยประการทั้งปวงที่จะไปทุบพญานาคนะครับตรงนี้ซึ่งหมอปลาก็ยินดีบอกว่าจะทุบหัวทุบหางแล้วก็เอารถแมคโครมาขวาดเลยค่ะ <laughs> นะครับและดิฉันก็จะไปเป็นลูกน้องหมอปลาค่ะ <laughs> กำลังเตรียมตัวนะฮะตอนนี้นะฮะ
ถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสเนี่ยก็คือคุณแม่อุ๊บจะลงมือใช้ค้อนปอนเองด้วย
ด้วยครับก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรอะสิ่งที่ที่ที่มันผิดกฎหมายอยู่แล้วเพราะมันอยู่ในป่าสงวนซึ่งมันจะต้องถูกทำลายถูกทุบทิ้งเหมือนรีสอร์ทราคาร้อยล้านพันล้าน ที่ปลูกในป่าสงวน เขาก็ต้องทุบทิ้งนะครับพญานาคก็จะเหลือหรอก็ต้องทุบทิ้งเช่นกันนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดนัยยะนะฮะมันจะต้องเสมอเหมือนนะฮะอย่าให้ตรงนี้
ครับในส่วนของของความคืบหน้าของคดีลุงพลในช่วงนี้แม่อุ๊บได้ติดตามบ้างไหมครับ
คือตอนนี้ก็ดูจากข่าวบ้างนะฮะมันก็งวดใกล้เข้ามาแล้วเขาบอกสิบห้านี้ไม่รู้มงจะลงที่ใครหวยจะออกที่ใครเราก็ลุ้นติดตามกันนะครับตรงนี้ก็ลุ้นกันอยู่ว่าใครจะเป็นโชคดีแจ็คพอตนะครับตรงนี้นะครับสิบห้านี้เขาบอกไม่เกินนี้แน่ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าคนร้ายตอนนี้ก็ร้อนรนแล้วนะฮะนะครับดิ้นพล่านแล้วครับ
แล้วที่อ่าคุณแม่กับหมอปลายังเชื่อมั่นว่าลุงพลเนี่ยไม่ใช่ฆาตกรหรือว่า
ก็ยังเชื่อนะครับจริงๆมันมีอะไรที่มันมากกว่านั้นเยอะมากแต่เราพูดไม่ได้นะฮะอย่างที่เขาบอกว่าเขาออกรายการหนึ่งนะฮะลุงพลเขาบอกว่าถึงนาทีสุดท้ายถ้าเขาโดนรวบเขาจะแฉทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะฮะซึ่งหมอปลาก็ ยังยืนยันคำนี้ตอนที่ไปออกรายการแฉด้วยกันนะครับตรงนี้แต่เราก็ยังเชื่อมั่นนะว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ฆ่าน้องนะฮะแต่เขารู้นะฮะเขารู้ นะฮะตรงนี้มันก็จะเป็นถ้าเกิดทางทางกฎหมายมันก็จะเป็นคดีสมรู้ร่วมคิดนะครับตรงนี้สำหรับคนที่รับรู้เห็นเหตุการณ์ในการสูญเสียของน้องครั้งนี้นะครับ